ตีตับเฮาก็ได้
ว่ากบกินกับหยังแซ่บ
ปิ้งกบฝากไปให้แสงดาวเด้อ
อืม
เอออันนี้
อืมพอดีเห็นคนพร้อม
อันนี้เออ
อ้าตัวมันขนาดครับมันมัน
เรื่องเอาห้อยนะเออ
ครู
เออ
ครูบ้านนอกยังรักเธอเสมอ
อันนี้เขาเรียกว่าไอ้ดิ่งพระสุธา
กูบ่อยากมาเข้ากอง
โอ้แม่
ดิ้งเครียดเด้ดิ้งปตุตาก็บ่อยากเข้ากอง
โอ้บ่ เออเออ
อืม
ผมมาเปลี่ยนข้ามใหม่ก็ได้กบ
อ่ะดิ่งปัตตภี
เดเออกบกระดิ่งประตูพี่ประตูพี่เอาแล้วแต่เจ้าสิขึ้นเอาบัด
เออดิ่งปัตต เออโอ้เด็กการเด็กการ
ดิ่งพระสุธา
สนใจสนใจ
อืมฮ้อน
ก่อน
ก็สิฮ้อนวะมันฮ้อนเว่อๆอยู่บัดนะ
นี่ครับ เมนูเขาเรียกว่าลาบกบครับ
เมนู ลาบกบ
อันดับแรกเราเอากบไปปิ้งก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาสับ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 นะครับนะอันนี้เชฟได้จากบ้านกลางดงขวางนะครับผม
ครับ
นะเพิ่นเป็นคนกว้างขวางครับ
คนละขวดเออแม่เออ
อ่า
เมื่อไหร่เออแม่กินน้ำคนละขวด
อยู่ ธาตุพนมก็
กินหลายหลายก็ยัง
ชื่อเสียงเรียงนามก็ไม่ธรรมดาครับ
ใช้นี่บ่ได้บ่จะโทรหาไผนี่
อันดับแรกก็ต้องอ่าแกะข้าวซะก่อน
เอานั้น เอาละเอาเอาเหล้ามาให้
โอ้
มึงหน้ามีปะ
บังนาวในตู้เย็นให้แม่เอามาให้เราแน่
ถ้าบ่มีก็สิไปเอาอยู่พุ่น
ล่ะ
เจ็บกระทะเล็ก
เมื่อเอามาตะบานพุ่นแล้วบังนาวก็ได้ทำไมถวยเพิ่นมา
รายการครับผมเมื่อนี้เขาเพิ่นว่าเมนูลาบกบว่าซั่น
ฮะคือเปลี่ยนหน้าไหมซะนะมันนี่
ลาบกบครับลาบ
ค่อยย่างไรละค่ะค่อยบวมนี่ตอนนั้น
เออสำนี้แหละ
เนาะ
ค่อยยุบค่อยกินแล้วค่อยนอน
แน่นอนครับผม อ่าอ่าอ่า
โอ้ย
อันนี้ไม่อย่างแน่บัดนี้
บ่บ่มีเนาะแม่มีสิขอแม่ดอก
โอ้ ตำบ่ได้เนี่ยตำลงครกบ่
บ่ตำดอกมันบ่กรอบตำมันคือเกี๊ยว
โอ้
โอ้ยยืนจะเป็นหยังเสียงติดรืถไปนำ
อ ม นี่ครับผม อันนี้เราเตรียมบักหอมเตรียมข้าวคั่วเตรียมพริกผงเตรียมบักนาวครับ
อืม
ลาบหรือก้อยเขาเอิ้นเนาะโอ
ถ้าภาษาเรานี่คือ
้ กินแล้วมียาขี้ครับ ภาษาผู้ไทยนี่เอาบ่อยากขี้ครับเสียดายครับฮอดมียาขี้ครับบีบบักนาวหวดไปก่อนตอนแรกนี่
เอ่อคือ
เออ เอาบูบู
มะนาวนี่ก็
เอาให้
เก็บมาจากต้นนะครับ
บักเป้จะเป๊กทุกคนก่อนมันจะไปชื่อ
อืม
วันนี้หันโนอัน
อืมบ่
บ่แม่นโนเนาะ
แซ
พออีกคั้น่เนาะโอ้ยแซ่บครับ
บ แซ่บแซ่บครับครับ
ผงชูรสขาดบ่ได้ครับผม
ยังยังหงรถเป็นอย่างไร
โอ้โฮจัดไปข้าวคั่วครับข้าวคั่วใส่เบิดเลยบ่ต้องเอาไว้
หน่อย
ยังหอมครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายก็หอมครับ
เออใส่หลายแซ่บหลาย เอามันเผ็ดเนี่ยเอามีเท่านี้
อืม โอ้
เท่เบิดเลย
โฮ
เมื่อน่ะปุ๊
เทเบิดเลย
เอาผงชูรสมาพุ่นน่ะปุ๊
เทเบิดเลย โอ้โฮ
เออบ่เผ็ดบ่เผ็ดเพราะ
โอ้อัศจรรย์อีกแล้ว อัศจรรย์อีกแล้ว
เออ เพราะว่า
อืม
ผู้สิรถมาเฮ้ยเป็นคนร้อน
อ๋อใส่บวงมาเด้ออย่าใส่ถุงมาเด้อแล้วสิเทเบิดเมื่อกี้เอาเทเบิดเลยพุ่นน่ะเบิ่งเนี่ยอันนี้ก็เบิด อันนี้ก็เบิดนี่
อืม
แน่นอน
เหลือน้ำ
อืม
ที่ลงหมด
เออเอาเป้าเบิดคือเก่า
ผู้สิรถ
โอ้โห
มาอีกแล้ว
บ่ตวงเลยบ่ตวงได้ไหม
หมดตัว หมดตัว
โอ้อัศจรรย์
การตัวไม่มี
การตวงไม่มี
กุ๊กกุ๊กการตัวไม่มีพ่อ
เออ อร่อยซ้ำจำสูตรไม่ได้
โอเคโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ที่
โอ้
นี่เขาว่าลาบกบอย่าเบอร์เขากบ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 นะ
ใส่หยังเนี่ย
ลาบหรือก้อยพอ
ลาบกบ
ลาบกบ แม่นอยู่ดอกคันก้อยมันสิดิบเนาะ
อ่ะ
กล้วยมิตรดิบ
ก้อยนี่ดิบเด้
อืมเนาะ
อะเทหมดไป โอ้บ่เบิดเอาว่าเข้าพรรษาเมื่อกี้นี่ขั้นขั้นขั้นไปครับขั้นคือนมผู้สาวนี่แหละเอา
คิวเกินเลย
เอา
ถือใจเพิ่นว่าตะปุก
เออเที่ยว
ขอขั้นแหน่ขอขั้นแหน่
อืม
นี่แซ่บปะแซ่บ <laughs> ตอนเมาเมาแล้วแซ่บปะมึงนะเอาชิมก่อนพอแล้วปะชิม
แซ่บบ่ แซ่บบ่
โอ้มันเว้ย
แซ่บบ่
เข้าท่าเลย โอ้ย
เป็นจังไดครับรสชาติ
แซ่บปะคุณอะโอ
โอ้ยกโป้ยก
โอเค เออโอเคโอเคโยพอดู
ได้
น่าใช่ปะ
ใช่นี่บ่
เอานี่แล้วผม
เออบอกว่าเดี๋ยวเราจะว่าไอ้ไอ้อาจารย์พจน์บอกเวลากินเหล้าอาศัยคนตางหลัง
อืม อืม
จังหน่อยเนาะ
อืมได้การครับ
เเข้มบ่เนี่ยนู่นน่ะเนาะนี่ดิเข้มตัดเนาะ
นะ
อืมได้การเหรอ
เอานี่ลงอีกนี่
เออนี่นี่ตัด
อืม ได้การได้การครับผม
ผักก็บ่พอกระเทียมมั้ง
บ่บ่พอแล้ว
ใส่กระเทียมพร้อมบ่เนี่ย
บ่ละกระกระเทียมมันลงเลยเป็นหัวนั่นแก้วลงเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
พวกกระเทียมอยู่บ้านใด
เอามากัดเนาะแม่นแม่นแม่น
กระเทียมมันลงหุ่นน่ะ
อืมชิมมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขัดก่อนขันมันเข้ากัน
เข้ากันเนาะ
อืมแซ่บด้วยหุ่นน่ะเนาะกินข้าวหยังก็แซ่บ
อืม
ครับว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
กล้วยอำนาจ
ยอดยอดยอด
โอ้ลาบอำนาจ
ยอดมันสบุก
ลาบกบอำนาจลาบกบอำนาจเด้อ
อืม จากอำนาจเจริญ
ก็อำนาจเจริญ